ณ ณ ทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีครอบครัวอึ่งอ่างอาศัยอยู่ในหนองน้ำ วันใดฝนตก พวกลูกอึ่งอ่าง ก็ออกมาเล่นน้ำฝนกันอย่างสนุกสนาน ลูกอึ่งอ่างตัวหนึ่ง พูดกับแม่ของมันว่า แม่จ๋าแม่จ๋า หนูขอออกไปว่ายน้ำเล่นแถวแถวนี้นะจ๊ะ ได้สิลูก อย่าไปนานนักล่ะ แม่เป็นห่วง แม่อึ่งอ่างตอบลูกน้อย จากนั้นลูกอึ่งอ่าง ก็ออกไปว่ายน้ำเล่นกัน จนกระทั่งพวกมันไปเจอกับวัวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง กำลังเดินมาที่หนองน้ำ ที่ลูกอึ่งอ่างเล่นน้ำกันอยู่ เจ้าวัวไม่ทันสังเกตว่ามีลูกอึ่งอ่างตัวเล็กๆทำให้มันเผลอเหยียบ ลูกอึ่งอ่าง ตายไปหลายตัว ลูกอึ่งอ่างที่รอดชีวิตเห็นอย่างนั้น ก็พากันตกใจ และรีบกลับไปบอกแม่ของมันว่า แม่จ๋าแม่จ๋า เมื่อตะกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ มาเหยียบ พี่พี่น้องๆของเรา ตัวมันใหญ่มากๆเลยแม่ แม่อึ่งอ่างตกใจ เลยรีบถามกลับไปว่า ตัวอะไร ใหญ่แค่ไหน แม่อยากรู้ ตัวมันใหญ่มากๆเลยแม่ ลูกอึ่งอ่างตอบแม่อึ่งอ่างนึกไม่ออกว่า ตัวอะไรที่มาเหยียบลูกๆของมัน มันจึงพยายาม สูด ลมหายใจ และพองตัวโตขึ้นโตขึ้น และถามลูกของมันว่า ตัวใหญ่แค่นี้พอไหมลูก ตัวใหญ่ประมาณนี้พอไหมลูก แม่อึ่งอ่างถามลูกอึ่งอ่างตอบว่า ตัวมันใหญ่ มากกว่านี้หลายเท่าเลยแม่ แม่อึ่งอ่างได้ยินอย่างนั้น รู้สึกไม่พอใจ และหงุดหงิด โมโห ที่ไม่สามารถ ทำตัวโตเท่ากับสัตว์ตัวนั้นได้ จึงพยายามรวบรวมกำลัง และ พอง ตัวโตขึ้นและโตขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ได้ ถามลูกอีกรอบว่า ตัวใหญ่แค่นี้พอไหมลูก ลูกอึ่งอ่างก็บอกว่า ยังไม่โตพอแม่ จนแม่อึ่งอ่างทำตัวโตขึ้นอีก จนลูกต้องห้ามว่า พอแล้วแม่พอแล้วแม่ เลิกทำเถอะแม่เลิกทำเถอะแม่ แม่อึ่งอ่างไม่สนใจ เลย พองตัวขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกจนกระทั่งท้องแตกตาย แล้ว ท้องท้องแตกตาย แล้วลูกอึ่งอ่าง ก็พากันตกใจ และเกิด ความเศร้า ในครอบครัวอึ่งอ่าง
ทำเศร้าเพิ่มร้องไห้ได้ไหมแม่ แม่ แม่แม่เป็นอะไร อย่างนี้ได้ไหมอ่ะต่อต่อ
แม่ แม่เป็นอะไร
แม่ฟื้นขึ้นมา
แม่ฟื้นขึ้นมา
อ่ะต่อสิ
แล้วลูกอึ่งอ่างก็ได้พูดกับลูกอ่างตัวหนึ่งว่าเนี่ยแม่ของเราอะ ทำ ทำเกินกำลังนะ ใช่ใช่ใช่พวกเราก็ว่าแม่ของเราอะทำเกินกำลังมากๆเลย โดยไม่ดูตัวเองว่าตัวใหญ่แค่ไหนจนท้องแตกตาย ใช่ไหมพวกเราใช่ใช่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ แล้วนักเรียนอย่าเอาเยี่ยงอย่างของแม่อึ่งอ่าง เพราะ มันจะทำให้เราไม่มีความ ไม่มีความประมาทอยากทำอะไรก็อยากทำแต่ไม่ดูร่างกายเรา ว่าใหญ่หรือเล็ก พอเราทำไป ก็อาจจะส่งผลอันตรายต่อชีวิตของเรา เหมือนกับถ้านักเรียนป่วย ก็ยังออกมาวิ่งเล่น ก็อาจจะทำให้หมดสติได้ อย่างนี้นักเรียนทุกคนคงไม่เอาเยี่ยงอย่างของแม่อึ่งอ่างขอบคุณครับ
ห้านาทีห้าสิบนาที